ออก แค่เสิร์ฟลงขาประพัดก็ตายหาหมดแล้วไม่ต้องเสิร์ฟใส่หัวเลยเสิร์ฟลงขาก็ตาย นี่เป็นแพ้แก้นะครับ แก้ครับผม นี่เป็นแพ้แก้ครับผมนะนี่ครับผมนะ สวัสดีเจ้าเอ็กซ์สวัสดีครับผม เอ้า เฮ้ยเซเล็กสับได้ด้วยเหรอ อ๋อ เซเล็กสับได้ด้วย
จะเสิร์ฟน้องจีน
อ๋อ โอเคมาติ๊กโอเคแล้วไม่เป็นไร นะเป็นแพ้แก้ครับผมเอกบอกว่ากล้องนิ่งๆหน่อยปวดหัว ประพัดเสิร์ฟมาปฏิกเปิดทำไงตรงนี้หัวไปโอ้ย นะเสร็จแรกปฏิกชนะนะด้วยสกอร์12-10 นะฮะ อันนี้ชิงอยู่ที่ 3,000 ในแผนนี้แก้ 3,000 เลยครับผม โอ้โห โอ้โห ยอด <laughs> ประสานบอก <laughs> สวัสดีเจ้าซอฟฟี่สวัสดีครับผมสวัสดีครับ1 เท่าครับผม ประพัดเสิร์ฟมาปฏิกเปิดหนึ่งทำไงโอ้โห ดูสภาพดูสภาพปฏิกโอ้ย แบบนี้ก็ไม่ไหวสิครับ2-1เป็นแต้มด้วย โอ้ยเสียเล็ก โอ้เอาไม่เสียนะโอเค ป๋าติ้กชนะเหมือนเดิม <laughs> คิดไว้ขาคายโม่ขาคายโม่1-2ป๋าติ้กเสิร์ฟไปประพัดเปิดหัว 1-2 หัว โอ้โหโอ้ย โอ้ย ไม่ตายนะป๋าติ้กไม่ตาย หัวก็พอแล้วป๋าติ้ก3-1ประพัดเสิร์ฟมาป๋าติ้กเปิดหัวหนึ่งส่งไปทางนี้ทำไมแปะไป แปะข้ามไปเสเล็กทำไมเสเล็กหนึ่งประพัดครบรอบ โอ้ โห ประพัดครบรอบ ป๋าติ้กแค่ข้ามหัวก็ตายแล้วหาประพัดคนเดียวก็ตายแล้ว4-1ประพัดเสิร์ฟมาป๋าติ้กเปิดหนึ่งสอง แปรข้ามไปไม่ข้ามนะลูกนี้โอ้โห หัวอย่างเดียวพอหัวนะ หัวอย่างเดียวพอป๋าติ้กไม่ต้องไปปาดไม่ต้องไปอะไรหรอกมุงหัวครับ มุงหัวประพัดอย่างเดียวตายแล้ว1-5ป๋าติ้กเสิร์ฟไป ประพัดทำยังไงเปิดมาโอ้โห ตายโอ้โห ลูกนี้ได้แต้ม2-5ครับผม ป๋าติ้กบอกโอ้โห2-5นะฮะป๋าติ้กเสิร์ฟไปประพัดทำไง เปิดไม่ได้นะประพัดเปิดขาไม่ได้นะ เป็น3-5ครับผมนะป๋าติ้กเสิร์ฟไปนะ เอาแล้วเจ้าน้ำบอกกำกับ เอา3-5ป๋าติ้กเสิร์ฟไป ประพัดทำไงเปิดหัวโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นะประยมนะหัวเราะนะมวยเมาก็เตะกัน ดูมันดูมันดูมัน ดู <laughs> อันนี้พม่า FC ป๋าติ้กนะพ่อ พม่าเรียกพ่อนะป๋าติ้กนะ โอ้โห สุดยอดนะมามันคู่นี้มัน 4-5 นะป๋าติ้กเสิร์ฟ เสล็กลงมาออก <laughs> ป๋าติ๊กบอกมันทำให้เพื่อนฝูงเสียใจนะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่5-5นะฮะ5-5ออกครับออก5-5ป๋าติ้กเสิร์ฟไปประพันธ์ทำไมตรงนี้เปิด โอ้โห ถ้าเปิดดีอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ5-5ประพันธ์เสิร์ฟมา ติด ปาติ๊กดูว่าถ้าเขายืนห่างอ่ะเสิร์ฟลงขา เนี่ยเสิร์ฟลงขาก็ตายแล้ว5-5ป๋าติ้กเสิร์ฟไปประพันธ์โอ้ยเปิดมาโอ้ย ลุงนี่ออก <laughs> จีบหายแล้ว ไอเอ็ก6-5โม่ ประพันธ์คนเดียวบอกประพันธ์คนเดียวบอกแกด้วย5-6 ตัวนี้ถือว่าสูสีนะ หัวพอ <laughs> โอ้โห โคเรียสูสีนะสูสีมากนะ6-6นะประยงก็ยังอยู่นะปาซี6-6เสร็จแล้วสมังทามาแปรข้ามไปประพันธ์ทำไงเฮ้ยโอ้โห โอ้โหป๋าติ๊ก นะ อันนี้ได้เสียกันเยอะนะปอที่ได้เสียกันเยอะมากครับโคนี้ได้เสียกันเป็นหมื่นนะ ราคาข้างนอกได้เสียกันเยอะครับ6-6เปิดดีด้วยนะเปิดก็ดีด้วย โอ้โห ป้าเต็กเสิร์ฟลงขาที่จะเสิร์ฟใส่หัวเชื่อผมนี่ 6-6 เสียเล็กเสิร์ฟมาป๋าติ้กไปหนึ่ง สอง หัว หัว เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้ย ชงดีด้วย โอ้โห อันนี้ต้องยอมรับนะ ป๋าพัดชงดี 7-6 ฝั่งเสี่ยเล็กกับป๋าพัด 7-6 เป่าหลบได้เป่า ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 8-6 นะฮะ เปิดหัว ไม่เป็นไรครับผมนะ 9-6 นะ โอ้โห ถ้าเสิร์ฟอย่างนี้ก็ตายนะครับ 10-6 นะฮะ ไม่เป็นไร ป๋าติ้กเอาไหม แก้ ที่สาม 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 ออก ออก ป๋าติ้กยืนมุมนี้ ยืนมุมนี้ สภาป๋าพัดคนเดียว ยืนมุมนี้ ป๋าติ้ก ยืนมุมนี้ ป๋าติ้กยืนมุมนี้ เสิร์ฟลงขานะ อย่าเสิร์ฟใส่อะไร เสิร์ฟลงขา ป๋าติ้กเสิร์ฟลงขา อย่าเสิร์ฟใส่หัว เชื่อผมนี่ ป๋าติ้ก ถ้าเสิร์ฟใส่หัวไปล้างสดเลย เดี๋ยว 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 เสมอไม่เกมนี่ เสมอไม่เกมแล้ว เสมอไม่เกม 100